ก็เลยถามเพิ่น
อืม
เพิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตาจะให้โชคสามโตเลย
อืม
เอาแห้งๆนะคล้ายๆเป็นสายเขมรไหม
อืม
ตัวดำๆใส่เสื้อสีขาว ก็เลยมาควักข่างเอาหนูก็นอนหลับอยู่หม่องโซฟานั่นล่ะ เพิ่นก็เลยมาควักข่างนางนางนางพะนะ
อืม
นางนางมาเฝ้าแม่ติเพิ่นว่า
อืม
ตาตามาอยู่นี่โดนละตัวตาบ่มีคนเฮ็ดบุญให้จักเที่ยพะนะ
อืม
อืม
ตาเห็นนี่นางแล้วตาถึกชะตาหลาย
อืม
นางคือเป็นคนใจดีเนาะพะนะเพิ่นว่าจังซี่ ตาอยากให้นางเฮ็ดบุญให้ตา แล้วสิให้หนูเฮ็ดจั่งใดก็เลยถามเพิ่น
อืม
เพิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตาจะให้โชคสามโตเลย
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ทุกคนค่
ับแม่น้ำนี
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
อ่ะ
สวัสดี FC ทุกคนค่ะ
เอาคือได้มานั่ง
วันนี้
อ๋อ
หยังอยู่นี่เนี่ย
เอามาอยู่โรงพยาบาลมาเฝ้าแม่ค่ะแม่
โรงพยาบาลด้วยเนี่ยพี่น้อง
แม่นอนโรงพยาบาลนะคะ เด้อ แต่กะอยากมาแบ่งปันความฝันเด้อค่ะ เด้อไปนอนโรงพยาบาลบุรีรัมย์2 คืน
เว้าที่ไปที่มาก่อน
แม่เราเกิดอาการท้องเสียรุนแรงก็เลยพาแม่มาไทยสงฆ์แล้วหมอส่งต่อไปบุรีรัมย์ค่ะ
อืม
อืมเพิ่นนอนอยู่บุรีรัมย์จะคืน
ก็เลยได้ไปเฝ้าแม่ ไปนอนอยู่บุรีรัมย์2 คืนค่ะ
นอนโรงพยาบาลบุรีรัมย์อ่ะ
ใช่ไปนอนบุรีรัมย์2 คืน
แล้วก็เลยส่งตัวมากลับ
ใช่ส่งตัวกลับมาพุทธสงฆ์เพราะว่าเราดีแล้วแล้วได้ส่งกลับมาพุทธสงฆ์
อ๋อ อ๋อ
มานอนอยู่โรงพยาบาลเพิ่นส่งต่ออีก
จ้ะลงมาพุทธสงฆ์ต่ออีก
เนี่ยเลยโทรหา
ก็เลยว่าฝัน
โทรหาว่าฝันดี
ฝันอยู่ไส
ฝันอยู่
ติ
ฝันอยู่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์โรงพยาบาลบุรีรัมย์
โอ้บ่ได้ฝันอยู่โรงพยาบาลนี่เนาะ
ใช่ฝันโรงพยาบาลบุรีรัมย์คืนที่สอง
อืม
อืม
ก็เลยฝันเจ้าของเฝ้าแม่คนเดียวแล้วว่างนอนน้ำช่วงนั้นก็เลยนอนแล้วก็มีคนเฒ่าคนหนึ่งคนท่าไปถือตัวนี้เราเฮ็ดบุญหาตาเด้อ
เออ อืม
ตาซื้อใช้ชาติชัดล้ำบอกฮอดซื้อนามสกุลพร้อม
จำพอซื้อมานั่นน่ะ
แล้วบอกฮอดซื้อนามสกุล
ซื้อหยังก็
ใช้ชาติชัดล้ำเขาบ่ฮู้ซื้อเขา
คุณน่ะ
โอ้อัน
เพิ่นบอกในความฝันเลย
เพิ่นบอกความฝันโอ้คนลุก
อัน
เพิ่นบอกว่าถ้าเฮ็ดบุญให้เฮ็ดบุญหาซื้อนี่ แต่คนอาจสิเป็นคนบุรีรัมย์นั่นล่ะคนนั้นแต่
อืม
อืม
สิเป็นคนสมัยเก่า เอาบอกฮอดซื้อนามสกุลแหม
อืม
เขา
ชัย
ใช้ชาติชัดล้ำ
ชัยชาติให้ชัดชาติ
ใช้ชาติชัดล้ำพะนะซื้อแห้ม
โอ ชัยชาติชัดลำ
เขาก็บ่ฮู้ว่าซื้อไผแต่เพิ่นบอกแบบนั้นแหม
มี บ่แน่แล้วหามีผู้คนเสียชีวิตอยู่หั่นอาจจะซื้อแบบนี้ก็มีเด้อพี่น้อง
วันนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าอันถ้าสมมุติเลขออก3ตัวนี่ที่ตาบอกนี่ให้เฮ็ดบุญหาตาเด้อ
อืม
คนดำๆดำผิวคือคนเขมรนั่นแหละแต่ใส่เสื้อสีขาว
เพิ่นบอกฮอดซื้อบอกฮอดนามสกุล
แล้วก็เฒ่า บอกชื่อนามสกุลถ้ายามเฮ็ดบุญให้เฮ็ดบุญชื่อนี่นามสกุลนี่
อืม
แล้วเพิ่นก็บอกว่าสิให้เลยไหว้เพิ่นสิให้หนูเฮ็ดแบบใดตาหนูมาเฝ้าแม่เด้ หนูก็สิได้เฮ็ดบุญหาตาใดตาสิให้โชคเอง
เออ
อีนางเอาเลขเด้อ
อืม
เอาโชคตัวนี้ไปแล้วก็เลยให้เขียนใส่กระดาษใส่มือเขียนกระดาษให้เลย3ตัวเลย
อืมเราเขียนใส่กระดาษให้เลย
ใช่ แล้วเขียนใส่กระดาษให้เลย3ตัว เขียน692 3ตัวแดงจึงครึงเลยเด้ สีแดงเลย อันนี้เป็นความฝันของเฮาเด้ ถ้ามันเพิ่นให้เฮาเพิ่นบอกซื้อนามสกุลแล้วก็บอกโชค3ตัวซ้ำนี่ล่ะก็เลยอยากเอามาแบ่งปัน FC
อื
ถ้าถืกสิได้เฮ็ดบุญหาเรานำกันถ้าออกมา3ตัวว่าจังไดสิได้เฮ็ดบุญให้เพิ่นได้ล่ะ FC ทุกผู้ทุกคนถ้าเราให้โชค แต่เคยไปนอนโรงพยาบาลน้ำใดก็ฝันได้โชคตลอดเด้ งวดที่เคยนอนอยู่ไทยสงก็ได้90ก็ออก90ผีมาบอกแบบเดียวกันเลย
อืม
เพิ่นบอกคักบอกแน่
มาเขียนให้สามตัวแล้วบ่
แม่น แดงยังคืนก็จำบ่ลืมจำฮอดชื่อได้เอาฝันไหม ตื่นยามเช้าก็ยังจำชื่อได้เลยจนเฝ้าเว้าความฝันให้แม่ฟังแหม
ถ้ามันออกตัวนี้อีหลีนี่ต้องไปเฮ็ดบุญให้เราเด้
ต้องเฮ็ดบุญ
แล้วก็ต้องเอ่ยนามชื่อ
จะเฮ็ดบุญให้เพิ่น
อืม
เอ้ยน้ำชื่อตัวนี้ละเพิ่นบอกไว้
ที่เพิ่น อืม
ก็เขียนไว้เลยชื่อบันทึกไว้พร้อม
ชัยชาติ
พวกฮอดซื้อมันจำฮอดซื้อปะนั่นจำแม่นปะนั่น
แมน ชัยชาติชัดลำพุ่นน่ะ
พูดน่ะ ชัยชาติชัดลำ
ชื่อเราอะ
เราบอกกันนะ
แมนแล้วบอกชื่อ
เอา5 FC เพิ่นเบิ่งอยู่หามีอั่นญาติพี่น้องเพิ่นชื่อจังซี่เด้เ
อืม
บ่
พิ่น
เออ
ฮู้อันนี้คือชื่อจากความฝัน
เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเพิ่น
อืม
แต่บ่ฮู้ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าชื่อไผแต่ชื่อมาแบบนี้ในความฝันเฮาบอกเฮาแบบนี้เฮาก็บ่ฮู้
เออ เพิ่นบอกว่าจังไดว่าอีนางว่าติ
แต่คน นางเป็นคนใจบุญ
อืม
นางสิคนใจบุญคือสิเฮ็ดบุญหาเราได้แล้วว่าน่ะ เราว่าบ่มีคนเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังหาเราแหม ใส่เสื้อสีขาวสมัยเก่าโบราณแหม
อืม
คนผิวดำ
อืม
บ่สูงบ่นั่นเห็นคักเห็นแน่
ใส่ชุดขาว
บ่สูงบ่เตี้ยปานกลาง
อืมปานกลาง
ใช่ แต่หัวผิวดำว่าออกคล้ายๆเขมรไหมออกไปทางสายเขมรไหม
อืม อืม
ไทยแน่เกิงไทยครึ่งเขมรไหมเกิงไทย
สำเนียงออกเขมร
เกิงไทยครึ่งเขมรอ่ะแบบนั้นเลยเขาเมาแล้วอ่ะ
แบบอันเราหันชัดเจนน่ะ
จำได้เบิดเลย
รอเรือน่ะ
เขียนให้มือใส่มือให้แดงใส่กระดาษเราก็ยื่นให้
อ๋อ
692
ตัวเดียว
ใช่ตัวเดียว
อีนางมาเตะ
แมน แล้วว่าเฮานี่คือสิเป็นคนใจบุญ
อืม
เราบอกว่า692เลข3โตเขาก็เอานั้นตัวนั้นตีนั่น92กับ62ตัดเอาเด้อเพราะว่าเพิ่นให้มาแบบนั้นเลขมันอยู่ในจำนวน3โตเลย692เพิ่นบอก
แต่เพิ่นเขียนให้นี่เขียน3ตัวแค่นั้น
เขียน3โต692
692เอาอันนี้เขาสิตัดให้ FC นำเด้อนี่
เขาต้องตัดเอา62 92
6292แล้วก็
69
เก้า
69เนาะ 69ก่อน
แค่นั้น แมน
69เดี๋ยวเขียนให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ
69 เพิ่นคือสิมาตรงกับเลขอีหล่าน้อย
<laughs>
เนาะ
เอาพี่น้องได้หาได้เฮ็ดบุญให้
ปาด15 ปีแล้วบ่เคยไปนอนโรงพยาบาลบุรีรัมย์
อืม
10 กว่าปีเลยเด้นี่ที่ได้ไปนอนแต่หลังพ่อเสียเคยไปนอนตอนนั้นพ่อเสียพ่อเฝ้าพ่อหลังจากนั้นบ่เคยไปอีกจักเที่ยเป็นเวลา10 กว่าปีเพิ่งเคยได้ไปนอน เฝ้าแม่น่ะ10 กว่าปีแล้วเด้นี่
ไปนอนอยู่ฝ่าแม่เราจะขึ้นก่อน
2 คืน
สองคืน
ก็บ่ได้ว่าสิฝันได้เสียบไปจักเที่ยฝันคืนที่2
ฝันขึ้นไหนล่ะ ฝันขึ้นที่สองพอดีเลย
แม่ได้เสียบไปคืนแรกนี่บ่ได้นอนฝันเลยคืนหลังนอนหน่อยเดียวฝัน
เอา แค่นี้เนาะตัวเดียว
แม่นแค่นี้
เรามาควักข้างไงติหรือว่ายางมาบอก
เขาก็ตกใจเนาะมันบ่คือฝันไหมมันคือเป็นเรื่องจริงไหม
เหมือนความจริงเลยอะติ
เหมือนความจริงเขาก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นเอ้า
บอกฮอดชื่อจำได้พร้อม
บอกว่าซื้อเขาก็เลยแนมเห็นเขาก็เลยเว้ากันน้ำเพิ่นอย่างคล้ายๆคือเขาบ่ฝันไหมแต่แท้ๆมันเป็นความฝัน
สำคัญเราบอกซื้อบอกนามสกุลนี่แล้ว
เขาก็เลยถามมาเอ้าหนูได้เว้ากับผู้ชายไผบ่เนี่ยก็เลยถามคนที่อยู่นำกันเอาบ่มีไผได้ล่ะนางพะนาละว่า
อืม
นางเห็นไผเอาหนูได้เว้ากับคนเฒ่าอยู่นี่แหม
อืม
คนเฒ่าดำๆเนี่ยมันบ่มีบ่แม่นฝันติพะนาละว่าคนอยู่นำกันน่ะ
อืม
อืม
นั่นล่ะได้ท่วงเลยว่าพ่อใหญ่ใดก็แนมหาบ่เห็นแหม
อืม
หายไปเลยแหม ก็เลยคิดว่าเราต้องมาบอก เราต้องเสี่ยวมีเส้นด้านนี้ไหมเพิ่นอ่านมาบอกเฮา
อืมเอา
ได้เป็นบุญเนาะได้เฮ็ดเป็นบุญให้แล้ว
ก็เลยยามเช้าไปหาซื้อลอตเตอรี่เลยใน5ใบ
ตัวใด
92 29 92
ที่จริงแล้วเนี่ยเราไปตามแม่น้ำนี้ตั้งแต่หวยประกาศผลใหม่ๆเนาะ เลขแม่น้ำนี้เข้า06เนาะเราก็ไปตามเลยแล้วก็ตัวเลขก็ได้มาแล้วคลิปก็ได้ลงให้พี่น้อง FC เบิ่งไปแล้วบัดนี้แม่น้ำนี้ว่าจะรอเอาตัวเน้นๆให้ สุดท้ายใกล้ๆมื้อหรือว่าหลังวันพระเนาะที่บอกกันไว้เนาะ
หลังวันพาใหญ่
แต่บังเอิญเนี่ยแม่น้ำนี้มาฝันก่อน
ฝันก่อน
ฝันก่อนกันเลยอยากเว้าความฝันให้ FC ฟังเนาะ
อย่าว่าฝันว่ามันฝันเรามันฝันเป็นคนที่ฝันแม่นนะแม่
แต่ บ่ฮู้ว่า
ฝันแต่บ่พลาดเด้
มันสิตรงกับอันแม่น้ำนี้ขอกับปู่บ่ยังบ่ฮู้เนาะ
แม่นค่ะบ่ฮู้
เดี๋ยวจังใดโค้งสุดท้ายนี่เราจะไปตามแม่น้ำนี้อีกเทื่อนึงสำหรับเลขของปู่
บ่ฝันมันก็ฝันคักโพดไหมฝันคักโพดไหม
พญานาคภูมิที่อยู่บ้านเนาะ ฝันคักโพดเพิ่นเลย อยากแบ่งให้ FC เนาะอยากแบ่งปันให้ FC เกี่ยวกับความฝันฝันคักฝันแน่เนาะ
มันฝันเพิ่นบอกคัก
ก็ถือว่าฝันคักอยู่
บอกฮอดชื่อนามสกุล
บอกฮอดชื่อ
นามสกุล
บอกฮอดชื่อนามสกุล
นามสกุลให้เฮ็ดบุญหา
บอกเสียน้ำคุณก็แสดงว่าผมว่าถือแท้เอ้า
เนาะเอา
ต้องได้เฮ็ดบุญให้เราแท้
เพิ่นให้เฮ็ดบุญไหม
เมื่อว่าเราเฮ็ดบุญนี่ต้องมีชื่อมีนามสกุลเด้
หนูว่าม้า 9229 แม่หนูมั่นใจไหม
เพราะจะได้รับบุญ
เอาให้พี่น้องเบิ่งตัวเลขก่อน
หนูว่าม้าแม่เนี่ย
อืม อืม
เพิ่นบอกตัวเดียวเลยเนาะ
เนี่ยเพิ่นบอกตัวเนี่ย692
692
อืม
เว้ายามใดคนลุกยามนั้นถ้าแก้ความฝันเรื่องนี้ยามใดคนลุกยามนั้นเลย
ครับ ขึ้นข้างนิดนึงใต้ข้างใต้ข้าง
เอา โอ้ยสูงโพดมันเลยกล้อง พอดีละ
เอานะครับ
เอาพี่น้องเป็นเลขตัวเลขความฝันแม่น้ำนี
ความฝัน
เดี๋ยวความฝันอันนี้เลขความฝันเด้อค่ะผีมาบอก
ผีมาบอก
ผีโรงพยาบาล
ผีอยู่โรงพยาบาลไปนอนเฝ้าแม่ผีโรงพยาบาลอยู่บุรีรัมย์เพิ่นมาเข้าฝันบอกเด้อค่ะเด้อ
เป็นผู้เฒ่าผู้ชาย
แม่น้ำนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันให้เพื่อ FC ถูกจะได้เฮ็ดบุญหาเรานำกันเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็บอกว่าถ้าออกตัวนี้ก็เฮ็ดบุญหาเราแน่ พ่อใหญ่เราก็บอกซื้อฮอดชื่อพร้อม
ซื้อหยังก็
ชัยชาติชัดลำหนูบ่ฮู้จักชื่อเด้อ
ใช่
อืม
ชัยชาติชัดลำ
โอ
บอกฮ้อดชื่อนามสกุลหนูบ่ฮู้จักชื่อนี้อันนี้คือตามความฝันของแม่น้ำนี้เด้อค่ะเด้อ
เอา ถ้า
ถ้ามือบ่ฮู้ว่ามีตัวตนบ่
พี่น้องพี่น้องพี่น้องพ่อใหญ่นี่ที่เบิ่งอยู่นี่เป็นพี่น้องคอมเมนต์มาเนาะ
พี่น้อง
แม่นหนูบ่ฮู้ตัวตนเพิ่นเลย
มีนามสกุลชัดลำบ่น่าจะมีนะ
แม่น
เออ
หนูบ่ฮู้กันแต่มันเป็นความฝัน
บัดนี้ มีผู้เสียชีวิต ที่ว่าบ่ได้ไปเอาดวงวิญญาณนี่หยังเพิ่นออกจาก
อืม
แม่นโอ๊ยขนลุกขนลุกขนลุก
โรงพยาบาลบ่หรือจังใดเนาะ
อืม
น่ะเห็นลุกอย่างแฮงเลย
อืม
อันถามอยู่นี่คนลุกคือกันเด้เนี่ย
แม่นขนลุกเลย
เออ
ถ้ามีญาติพี่น้องที่ว่านามสกุล
เฮามีเส้นไหม
ครับ
นี่เนาะ
บ่แม่นอันนี้มีเส้นด้านนี้แม่นนี่ขนลุกตลอดเลยอะ
เราก็ อาจจะ มีชื่อนี่นามสกุลนี่นี่ถ้าเป็นญาติพี่น้องของผู้ใดก็
ครับ
ช่วยทำบุญให้เพิ่นแหน่เนาะ
เรื่องแม่น้ำนี้ขนลุกแฮงตอนใดตอนแม่เข้าห้อง ICU อยู่บุรีรัมย์แม่น้ำนี้อธิษฐานช่วงนั้นเขาสิใส่ท่อใหญ่แม่ของแม่น้ำนี้นี่สิใจขาดพุ่นล่ะแต่แม่น้ำนี้อธิษฐานขอปู่ขอชีวิตแม่ไว้ก่อนอย่าให้แม่เป็นหยังคือปาฏิหาริย์หมอจนงึดเลยหมอยังว่าเอ้าความดันขึ้นมาได้เฉยเลยหมอว่า แม่ก็รอดมา
โอเคส่วนของปู่เนาะ พญานาคที่อยู่บ้านแม่น้ำนี้เนาะ ก็ใกล้ๆมื้อเดี๋ยวเราจะไปตามอีกทีนึงอันนี้เป็น
อันนี้เลขความฝันเลยมาแบ่งปัน
เลขความฝันเด้อเพราะว่าเพิ่นเอิ้นมาด่วนเพิ่นฝันเนาะเพิ่นบ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อ
แม่นฝัน ชัยชาติชัดลำพะนะ
ชัยชาติชัดลำ
เอาพี่น้อง
มีตัวตนบ่
ก็สิมีอยู่แล้วเนาะเพิ่นจะบอกไปนั่นเนาะ
อาทิ แม่เขาบ่ฮู้ชื่อ
ถ้ามีก็ พี่น้องทั้งพ่อใหญ่ก็คอมเมนต์มาเด้อไปเฮ็ดบุญแล้วมาเด้อ
แม่น น้องว่ารู้จักเลยเพิ่นมาเข้าฝัน
ถ้ามีผู้ใดญาติพี่น้องผู้ใดซื้อจังซี่นามสกุลนี่เนาะ
ครับ
แม่น
ที่เสียชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลบุรีรัมย์แล้ว
เออ
แม่น
เพิ่นอาจจะบ่ทันได้ไปผุดไปเกิดเนาะก็
ครับ
แม่น
ให้ไปทำบุญให้เพิ่นแน่เนาะ
เฮามีเส้นด้านนี้เพิ่นมาเข้าฝันเฮาเฮาบ่รู้จักเพิ่นกัน
แต่ถ้าบอก หวยถึกงวดนี้
อืม
แม่น
แม่น้ำนี้ถึกแม่น้ำนี้เฮ็ดให้อยู่แล้ว
แม่นเฮ็ดอยู่แล้ว
เนาะเพราะว่าได้รับปาก
แม่นได้รับปากเพิ่นเขียนชื่อเพิ่นไว้พร้อมเรียบร้อยแล้ว
กับเพิ่นแล้ว
อืมอ่ะโอเคครับผม
เฝ้า เดี๋ยว
ขอบคุณ
ขอบคุณแม่น้ำนี้
ขอบคุณค่ะ
มากๆครับ
ครับ
มาแบ่ง
ขอบคุณ
ผม
ปันความฝันค่ะขอให้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันมาทุกคนค่ะ
เดี๋ยวสิ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม